ครับนี่ก็คือ เหรียญนะครับหลวงหลวงปู่ทิม อิสริโยนะครับวัดวิหารไร่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับซึ่งเป็นเหรียญหรือว่าเป็น พระเกจิพระมหาเถระซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ ของ ภาคตะวันออกนะครับของคนไทยทั่วประเทศนะครับ ครับนี่ก็เป็น รูป ปั้นนะครับเหลืองอร่ามของหลวงปู่ทิม นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงปู่ทิมอิสริโยนะครับซึ่งเป็น รูปเหมือนนะครับของท่านภายในศาลาการประเรียน หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับเกิด เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ท่านมรณภาพวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับสิริรวมอายุ เก้าสิบหก ปีนะครับท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดระหารไร่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับถือว่าเป็น พระเถระ พระ อาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออกนะครับ ท่านเป็นคนที่ถือสันโดษถือสมถะไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆนะครับ ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวและไม่ฉันเนื้อสัตว์นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ เกิดในยุคสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ที่บ้านหัว ทุ่งตาบุตรนะครับตำบล ระหารอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่าวัด เก๋งจีนนะครับอุปสมบทเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับมี พระครูขาววัดทับมาเป็นพระ อาจารย์นะครับ ท่าน ได้ศึกษาวิทยาคมนะครับจากตำราของหลวงปู่สังเท่านะครับ รวมและศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและบรรพชิตนะครับต่อมาก็ได้ออกไปธุดงค์ในหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดละหารไร่นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์สมณศักดิ์เป็น พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับหลวงปู่ทิม ถือว่าเป็น พระ เกจิรูปหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียง นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไปจังหวัด ระยองนะครับไปผ่านอำเภอบ้านค่ายนะครับก็จะแวะไป กราบนมัสการท่านนะครับโดยก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับเดินทางมาไม่ขาดสาย และปัจจุบันนะครับได้มีการ สร้างรูปปั้นหลวงปู่ทิมขึ้นมานะครับเด่นเป็นตง่าอยู่ในวัดละหารไร่นะครับ ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปกราบนมัสการท่านได้ ด้านบนนะครับก็มีบันไดเดินขึ้นไปแบบนี้นะครับ ใครที่ มีกำลังนะครับก็สามารถที่จะเดินขึ้น ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปกราบใกล้ๆองค์ รูปปั้นหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่ครับผมก็ เดินขึ้นไปนะครับ ที่ รูปปั้นของท่าน นะครับถึงมีการสร้าง ขึ้นมา ขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะสามารถมองเห็นบริเวณวัดละหารไร่นะครับในแบบพาโนรามานะครับมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับซึ่งเป็นวัดที่ หลวงปู่ทิมได้ สร้างไว้นะครับแล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตลอดมานะครับ ด้วยบารมีของหลวงปู่ทิมนี่เองนะครับท่านให้วัดละหารไร่มี มีความเจริญก้าวหน้านะครับ สามารถที่จะดึงดูดศรัทธาของญาติโยมนะครับให้เข้า สู่บวรพุทธศาสนา นี่ครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็เดินรอบ รูปปั้นของหลวงปู่ทิมนะครับก็เดินรอบ ก็สามารถที่จะมองไปรอบๆวัดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีศาสน สถานนะครับ เสนาสนะของเสนาสนะของพระภิกษุสงฆ์นะครับต่างๆ ภายในวัดนะครับมีการกิจมีเพื่อ ทำกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนานะครับนะ มองไปนั้นก็เห็นของใหญ่นะครับ นี่ครับก็เป็น รูป ปั้นนะครับเป็นค้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ถ้าไประยองนะครับก็ไม่ควรพลาด